ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ วันนี้ดาด้าจะมาแต่งหน้าให้ดูนะคะ ไม่ได้เป็นการสอนนะคะ เพราะดาด้าไม่ใช่ช่างแต่งหน้านะคะ เดี๋ยวจะมีพวกปากนกปากกานะคะ มาบอกว่า อุ๊ย แต่งหน้ากะโหลกกะลามาแต่งให้ดู ใครไม่ชอบก็ดู ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะคะ ใครชอบก็ดูค่ะ กดออกหรือยังคะ พวกที่ไม่ชอบกรุณากดออกไปนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาลงแป้งและรองพื้นก่อน วันนี้ดาด้าลงแต่แป้งนะคะ เพราะว่าเย็นนี้เพื่อนสามีจะมาที่บ้านนะคะ เรามาเริ่มแต่งกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะแต่งทุกคนเขาจะเขียนคิ้วก่อนนะคะ แต่ดาด้าไม่ค่ะ ดาด้าจะแต่งตาก่อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราเลือกแป้งนะคะ อย่างนี้นะคะ จุ่มไปที่สีนี้เลยค่ะ สีที่อ่อนๆนี้เลยนะคะ ดาด้าใช้สองสีผสมกันนะคะ เป็นวิธีที่เร็วและง่ายและสวยง่ายนะคะ แล้วเราก็เกลี่ยนะคะ เกลี่ยบริเวณใต้โหนกคิ้ว ใช่ไหมใต้โหนกคิ้วนะคะ เกลี่ยไปเลยค่ะ ทั้งสองข้างเนาะ เกลี่ยให้สีอ่อนเนี่ยมันทั่วนะคะ เกลี่ยไปเลยนะคะ เกลี่ยเกลี่ยถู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 ไป อย่าจิ้มจิ้มนะคะ ต้องเกลี่ย เมื่อก่อนดาด้าก็แต่งหน้าแบบจิ้ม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 เอาเนาะ โอเค พอตอนนี้เสร็จปุ๊บ พอเกลี่ยอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะคะ เอาด้านนี้ค่ะ ต่อไปเอาสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลอันนี้เนาะ ลงเป็นตัว V shape ตรงปลายหางตานะคะ นี่ค่ะ เริ่มเลยค่ะ กรีดขึ้นมาอย่างนี้นะคะ กรีดขึ้นมาแล้วก็หักมันเข้ามาอย่างนี้นี่ ให้มันเป็นตัว V นะคะ เป็นตัว V shape นี่ค่ะ ไม่ต้องสูงขึ้นไปมากนะคะ นี่ค่ะ เกลี่ยนะคะ พยายามเกลี่ยแล้วก็เบรนมันเข้ามา เบรนมันเข้ามา ให้เป็นตัวคล้ายๆ V shape นะคะ หลังจากนั้นเราก็ย้ำค่ะ เอาสีเนี่ยค่ะ สีที่ต่างจากกันแต่เป็นก็ยังเป็นสีอ่อนอยู่นะคะ เป็นสีทองหรือสีอะไรก็ได้ เข้าตรงหัวตาตรงนี้เลย ให้มันเป็นคล้ายๆว่าตรงกลางให้มันขาวอะค่ะ แล้วก็เกลี่ยให้มันเข้ากับสีน้ำตาล โอเคเนาะเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวไปเกลี่ยอีกข้างหนึ่งก่อนนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เกลี่ยเสร็จแล้วมันก็จะเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้ ตรงนี้เป็นสีน้ำตาล ต่อไปนี่เลยค่ะ ลงขอบตาล่าง ขีดไว้อย่างนี้นิดนึง นี่ขีดอย่างนี้นะคะ เนี่ย ขีดให้มันเป็นทะแยง อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายสำหรับคนแต่งหน้าไม่ค่อยจะเป็นนะคะ ขีดไว้ทั้งสองข้างเลย แต่ว่าด้าขีด แล้วก็เขียน waterline นะคะ ในตาเนี่ย เขียนไปเลย เขียนให้มันหมดเลย เขียนไปเลยค่ะ เขียนแต่เฉพาะข้างในเนาะ แล้วพอตอนนี้เสร็จปุ๊บเราเขียน เนี่ยเห็นไหมข้างในเนี่ยนะ พอนี้เสร็จปุ๊บเราก็เขียนแค่ตรงปลายนะคะ ลืมบอก เครื่องสำอางที่ใช้เป็นเครื่องสำอางถูกนะคะ ไม่ใช่เครื่องสำอางแพงเลย ใครก็น่าจะรู้ว่าอันนี้เท่าไหร่ แต่ว่าดาด้าใช้แป้งนี้ค่ะ คิวเพสค่ะ 130 บาทนะคะ รองพื้นใช้ของอะไรนะ ของ L'Oreal ปกติดาด้าจะไม่ใช้เครื่องสำอางที่เป็นแบรนด์แต่เดี๋ยวอีกวันหนึ่งจะเอาไอ้ที่เป็นกรุที่เป็นแบรนด์เนมมาแต่งให้ดูนะคะ นี่นะคะ มันก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้นะทำอย่างนี้ไว้ก่อน แล้วพอนี้เสร็จปุ๊บเราเอาแปรงหัวตัดเลยค่ะ แปรงหัวตัดเนาะจุ่มสีดำค่ะ แปรงหัวตัดจุ่มสีดำนะคะ สีดำของอะไรก็ไม่รู้ของ Maybelline เหรอ เออ จุ่มนี่ค่ะ แล้วก็ปรื้สตามรอยที่เราเขียนไว้นะคะ นี่ค่ะ นี่อุ้ยลืมลงสีน้ำตาล เออเมื่อกี้ลงสีน้ำตาลไปแล้วนะอย่างนี้กรีดไปอย่างนี้ค่ะ ปัดขึ้นไปค่ะ ปัดอย่างนี้นะ อย่างนี้ อย่างนี้ค่ะ นี่เห็นนะ ปัดชี้ขึ้นไป แล้วก็ปรึ๊สทำให้มันเป็นบล็อกอะค่ะ นี่เนาะ แล้วก็เกลี่ย เกลี่ยชี นี่ค่ะ อุ้ยจะ4 นาทีแล้วว่าห่วงแต่เมาส์ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ให้มันก็เป็นคล้ายๆอย่างนี้เนาะ แล้วข้างล่างเนี่ย นี่ดินสอ10 บาท เอามาจากเมืองไทย แล้วก็เขียนสีน้ำตาลให้ไปชนกับสีดำ เขียนสีน้ำตาลให้ไปชนกับสีดำ นี่เสร็จปุ๊บ พอเราเขียนเสร็จปุ๊บ เอาสีน้ำตาลค่ะ สีน้ำตาลสีแรกที่เราเขียนตาข้างบนนี่นะคะ เกลี่ยใต้ตาเลยค่ะ ให้มันไปกลืนกับสีดำ นี่ค่ะ วันนี้จะแต่งตาแบบไม่เข้มมาก นี่ค่ะ แล้วพอตอนนี้หัวตาเอาแปรงอันเดิมนี่แหละค่ะ ไม่ต้องใช้หลายแปรงนี่ค่ะ จุ่มเอาลงหัวตานิดนึง นี่ค่ะ เราก็จะได้ แต่ว่ายังไม่เกลี่ยทีนี้เราจะเก็บรายละเอียดแล้วก็สีที่อ่อนเหมือนเดิมนะคะ มา blend มันค่ะ เหมือนเก็บงานนะคะ ให้มันเข้ากันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เฮ้ยไม่น่าใช้สีกล้องอันนี้เลยมันมองไม่ค่อยเห็นนะนี่นะคะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วพอตอนนี้เรามากรีด eye กันค่ะ อายดาด้าเอาไว้ไหนล่ะ เอาอายไลเนอร์ฉันอยู่ไหน นี่ค่ะอายไลเนอร์ของนี่นะคะ ของไลฟ์ฟอร์ดอะไรประมาณ350 บาทเองค่ะ แล้วก็กรีดไปเลยนะคะ กรีดข้างบนตอน หัวแหลมเฉียบเลย นี่นะคะ อุ้ยใหญ่ไป ไม่เป็นไร นี่ค่ะ ก็ลากลงมาข้างล่างนิดนึงด้วยเนาะ แล้วก็จะได้ตาออกมาเป็นอย่างนี้ นี่ค่ะเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะมาดัดขนตา เขียนคิ้วก่อนเพราะว่ามาสคาร่ายังไม่แห้ง แล้วก็มาเขียนคิ้วเนาะ ใช้ดินสอ10 บาทเนี่ยใช้สีน้ำตาลลงไปก่อน บรูซ เขียนอย่างนี้ โทษทีนะที่คิ้วเล็กไปหน่อยเพราะว่า เดี๋ยวได้ทุกทีถอนแล้วก็สารแหน่ค่ะไป เอาใบไม่โกนโกนเลยค่ะก็เลยแฝกขึ้นไปข้างบน หัวคิ้วต้องจางนะคะหัวคิ้วต้องจางนิดนึงเข้มกว่าหางเข้มกว่าหางนะคะแต่ว่าในกล้องทำไม มันดำกว่าเดี๋ยวจะถ่ายรูปลงเฟซนะคะถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้เราก็นี่เลยค่ะเอาแปรงตัวเดิมค่ะแปรงหัวตัดตัวเดิมนะคะที่มันติดสีของสีไอสีดำอยู่แล้วค่ะลงไปที่หางมันนะคะลงไปที่หางมันอย่างนี้เลยนี่ชื่อ นี่ค่ะ แต้มอีกนิดนึง นี่ ชื่อ ค่ะแล้วก็เอาสีน้ำตาลใส่ไปตรงกลาง พอจากนี้ก็เกลี่ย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 แล้วก็มือถูนิดนึง เบรนมันลงมาเบรนมันลงมา แค่นี้นะคะถ้าอยากมีด่างแล้วก็สีน้ำตาลสีเดิมนี่แหละค่ะปรื้สไปเลยเกลี่ยตรงนี้เน้นตรงนี้เนี่ยเกลี่ยย้ำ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  เกลี่ยมันไปแล้วก็ปรื้สอย่างนี้ เทำไม่เพื่อสดนะจะแต่งให้ดูด้านเดียวกันนะเดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูกัน ก็พยายามเกลี่ยให้แบบ ไม่ต้องให้มันเป็นแบบ เหมือนปิงนะคะบางคนชอบเขียนคิ้วให้มันเป็นเหมือนปิงอะค่ะอันนี้นะคะก็แบบเขียนให้มันเหมือนแบบคิ้วเราเองอะค่ะพอนี้เราจะมาดัดขนตานะคะนี่ค่ะที่ดัดขนตาเท่าไหร่คะ20 บาทซื้อมาใหม่แล้วอันเก่าแต่อันนี้มัน the best มากค่ะก็ดัดไป ดัดไปนะคะ นี่ค่ะพอดัดไป อะไรคะมิสทีนค่ะมาจากเมืองไทยค่ะ180หรือ100เท่าไหร่จำไม่ได้ มันเลิศนะคะใช้ยี่ห้อไหนก็ พวก ไอของที่เป็นแบรนด์ชีก็เวลาล้างมันก็ล้างยาก แต่ว่าอันเนี้ยมันยาวแล้วขนตาดาด้ายาวอยู่แล้วปกติก็จะติดขนตาเบาๆแต่วันนี้ไม่ติดนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครอยากได้ข้างตาข้างล่างตาเป็นเข้มๆเดี๋ยวนะจะไปแต่งให้ดูอันนี้ก็แบบ วันเบาๆนี่นะคะก็ แบบหนึ่งอุ้ยติดจมูก ข้างล่างปัดอย่างเงี้ย ซ้ายขวาซ้ายเดี๋ยวค่อยมาเก็บงานทีหลัง นี่บรูซเข้าไป แบบหนึ่งรอให้มันแห้ง ทีนี้เราก็มา ปัดแก้ม ปัดแก้มนะคะ ปัดแก้มเอาไปจุ่มกับไอ้แป้งตลับนิดนึงนะ มันจะได้กลืนกัน ไปจุ่มกับแป้งตลับที่เราทาหน้าเนาะ เอาไปถูกับแป้งตลับนิดนึงนะ แล้วก็วนๆตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นแต่งหน้าแบบไม่เต็มขั้นสูตรนะ ไม่ลงนู้นไม่ลงนี้ เอาปัดตรงนี้นิดนึง ลบกราม ใส่หัวไปด้วยนิดนึง เพื่อหน้าหวานฉ่ำนะคะ โอเคค่ะ แค่นี้แหละค่ะ แล้วก็ลิปสติกนะคะ ลิปสติกก็ดาด้าทาสีชมพู สีขัดกับหนังหน้ามากเลยนะคะ หน้าโหดแต่ว่าใช้สีหวานค่ะ ก็ส่วนตัวเนาะ ถ้าใครปากแห้งก็ลองลิป พวกออสลีนพวกอะไรไปก่อนนะคะ เห็นไหม ก็เริ่มกลายเป็นคนขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวไปแต่งอีกข้างหนึ่งให้เสร็จนะคะเพื่อนๆ ฮัลโหล เป็นไงคะ เสร็จแล้วค่ะ อุ้ย แต่ว่ากล้องนี้มันไม่ค่อยโอเนาะ ก็กรุบกริบได้อยู่เนาะ โอเคเพื่อนๆ ถ้ายังไงชอบหรือไม่ชอบ หรือว่าวิดีโอใครที่ดูไม่ได้นะ เพราะคลิปมัน10นาทีแล้วว่า เดี๋ยวดาด้าก็ เดี๋ยวจะมาทำเป็นแบบ2อันเนาะ เพจ1เพจ2อะไรอย่างงี้เนาะ โอเคค่ะ ดาด้าขอไปก่อนนะ วันนี้จะมาทำขนมอารัวค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะทำให้ดูหรือเปล่า หรือว่าจะเอามาทำให้ดูตอนเสร็จนะคะ เพราะอยากกินมากค่ะ โอเคเนาะเพื่อนๆ ถ้าเกิดใครได้นำไปใช้ก็ดาด้าจะดีใจมากสำหรับคนที่แต่งหน้าไม่เป็น คนไหนที่แต่งหน้าเป็นแล้วก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์ด่าดาด้านะคะ เพราะว่า ไม่ใช่มืออาชีพค่ะ แต่งไปกรุบกริบ แต่ก็มีคนถามว่าแต่งหน้ายังไง อะไรยังไงนะคะ แต่ว่าก็อยากมีให้เพื่อนๆ คนไหนที่แต่งหน้าไม่เป็นนะคะ มาดู แต่ว่าวันนี้คิ้วเล็กไปนิดนึง ปกติคิ้วจะใหญ่กว่านี้นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันนะจ๊ะ เดี๋ยวยังไม่ได้มารีวิวตัดเสื้อให้ดูเลยเนี่ย รีวิวตัดเสื้อ เป็นเสื้อยืด แต่ว่าพอตัดออกมาแล้วก็เก๋นะ โอเคค่ะ ไปก่อนนะ บ๊ายบายจ้า อย่าลืมนะคะ แต่งหน้าราคาตลาดแต่สวยแบบนางฟ้าก็ได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ